สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับสำหรับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากสูตร 19 คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกเนาะสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับออก 71021 นะครับ ถึงเลขเด่นผมได้ 2 กับ 3 เนาะเน้นในที่ดึง 3 นะครับก็ ตัดสินใจหรือว่าเน้นในที่เลข 3 ไม่มาเนาะนะมาที่เลข 2 เลข 7 ก็ไม่เข้าเนาะนะครับสำหรับแนวทางหลุดนะครับก็ใครนำ2ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้าเนาะมันได้ 3 กับ 2 ส่วนตัวนี้ก็ 4 กับ 5 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าที่ 2 นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับ ส่วนบ่ายนะครับออก 3 8 3 3 2 นะครับก็ถือว่าหลุดหมดเลยนะครับสำหรับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะไม่มีใครทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ วันที่ 3 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ ครับก็มาดูนิเคอินะครับ นิเคอิเช้า VIP นะครับวันนี้จุดบิน 84903 นะครับ 84903 นะครับ 84903ส่วนเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 8 กับ 4 นะครับ เลขเด่นในที่8กับ4ก็ เน้นในที่เลข8นะครับส่วนตัวเจาะผมเน้นในที่80หรือ08นะครับ ส่วนชุดรองก็มี89แล้วก็84 3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่380กับ480นะครับ380แล้วก็480เน้นในที่เลข8นะครับ ส่วนชุดตัวเจาะผมเน้นในที่80นะครับชุดรองก็89 84แบบนี้เนาะนะครับ กลับไปต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับนิเคอิบ่าย VIP บ่าย VIP ชุดวินนะครับผมให้ที่93250นะครับ93250ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นผมให้ที่9กับ3นะครับ9 3เน้นตัวเจาะเน้นในชุดเดียวนะครับก็คือ29 29ส่วนชุดรอง ก็จะเป็น59แล้วก็09 3ตัวผมจับให้ที่029แล้วก็529คือสำหรับแนวทางนิเคอิบ่าย VIP นะครับ ผมเน้นในที่เลข9นะครับ <coughs> ส่วนตัวเจาะเน้นในที่29จุดรองนะ59แล้วก็09 3ตัวตามนี้เลยนะครับ029กับ529นะครับส่วนวินพิเศษเนาะวินพิเศษถ้าท่านอยากได้เนาะก็ ท่า <coughs> นก็สามารถจับเองได้เนาะ8493นะครับ จับไปเลยเนาะวินพิเศษนะครับนี่ไม่ใช่กำลังวันนะครับวินพิเศษ ผมเขียนไว้ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น84เลขเด่นนะครับ93 84 93 ส่วนตัวที่ผมจะเอามาเติมนะครับหรือท่านจะจับแค่4ตัวนี้ก็ได้เลขเด่นมาด้วยกันนะ89 89 83 49 43ส่วนเลขกำลังวัน เลข0นะครับตามจริงวันจันทร์มันได้2กับ0นะมันต้องติดเลข0อยู่ติดเลข2เลข0อยู่นะครับ20 205นะครับ ก็เอา4ตัวนี้เนาะนะครับก็ลองเอาไปวินดูนะครับ วันจันทร์น่าจะมีปกด้วยเนาะถ้ามีปกด้วยก็เพิ่มไป6ตัวนะครับก็จะเป็นเพิ่มสู่2กับ5เข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่มันติด0เนาะ ก็เพิ่ม2กับ0เข้าไปนะครับ ก็จะได้ชุดวิน6ตัวนะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้ง4แนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิปก นะครับ เช้าปกบ่ายปกนะครับก็ลองไปวินดูนะครับ สำหรับจุดวินอยู่ด้านบนนะครับวินพิเศษ ส่วนเขาเองก็ตามนี้เลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 3 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ